เรียกว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ในวงการบันเทิงที่หลายคนคาดไม่ถึงจริงๆค่ะสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือน และอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดังหนูรัตน์ ธิดาพร ที่ก่อนหน้านี้สร้างความเซอร์ไพรส์หนักมากให้ชาวเน็ตแทบไม่เชื่อในสายตาตัวเองเลยค่ะ เมื่อมีภาพโมเมนต์หวานของทั้งคู่ ที่ควงกันไปดินเนอร์สุดสวีทแบบสองต่อสอง ซึ่งทางด้านครูไพบูลย์ถึงขั้นขับรถหรูไปรับหนูรัตน์ด้วยตัวเองเลยจ้ะ ล่าสุดเรียกว่าความหวานไม่แผ่วลงเลยสินะ เมื่อทางด้านหนูรัตน์ได้ออกมาโชว์ความน่ารัก ให้คนโสดกรี๊ดโดยปาแชทขณะพูดคุยกับครูไพบูลย์ที่บอกรักกัน แถมยังมีแพลนจะเดทรอบสองอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะมีตอนไหนยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีจ้ะท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นส่งอีโมจิคอนหัวใจกันเลยทีเดียวค่ะ